ตาเอตาเอ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินข้าวนำยายจ้า ตำมะละกอค่ะ มา ยายตำมื้อนี้ขี้ท่องหยองตังเด้อค่ะเด้อแก้เผ็ดก็มีกล้วย3ลูกค่ะ อันนี้ตุ๋นไข่ร้อนๆเลยค่ะ อายห่วยๆอยู่เลยค่ะ มานะคะ อันนี้กระเพาะปลาจ้า ลูกสาวกินไม่หมดก็เอามาลงตรงนี้แหละค่ะ กินด้วยกันได้ ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้า มาสวัสดีทุกคนนะคะเด้อ FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินข้าวนำยายข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า ฝนตกพร้อมเด้อค่ะเด้อ สงสัยฟ้าสิสั่งน้องละ เสียงฟ้าห้องแห้งแห้ง มื้อเช้านี่ จ้ายายก็กินขนม2 เม็ดก่อนนะคะ นี่ละ ลูกๆหลานๆเอาโอนมาให้เงินซื้อขนมนี่ละขนมยาย ยายก็ไปซื้ออันนี้ละกับทำบุญจ้า คำว่าขนมของยายนะคะ ขนมผู้เฒ่าจ้า กินตลอดชีวิตนะคะ ขนมนี้ อย่าไว้บ่ให้มันหัว ใส่พริก ตำแล้วลาวเฮาคักคักจ้ะตำด้านๆบักฮุงด้านๆเด้อค่ะเด้อ บ่มีอีหยังแก้มเลยใส่พริกขี้หนูสวนของน้องแพรว่า17 เม็ดค่ะ นี่พริกขี้หนูสวนมะเขือเทศลูกหนึ่งมะนาวซีกหนึ่งจ้ะบักนาวนี่ก็ ของแม่หวานเด้อค่ะเด้อ อันนี้กับผักบุ้งหน้าผักกระถินนี่ แหล่ซ้ำนี่ยายติ๋วก็กินค่ะ ซิมตุ๋นไข่ก่อน ลูกสาวตุ๋นไข่ใส่ปลากระป๋องนะคะ มา กินข้าว ยายหวาน ยายก่อนยายสอน หญิงเล็ก น้องผ้าน้องตุ๊กตามา น้องฟ้าคนสวย น้องแอมแอม กินข้าวนะแม่ เอิ้นบ่เบิดก็เอิ้นเบิดสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อเอิ้นฮอดแกะดำเด้อค่ะ มาแกะดำ กระเพาะปลากระแซ่บ จะตำกุ้งแซ่บก่อนนะพี่น้องเนาะ มัก ผักกระถิน ฝนตกยายเราบ่ได้ไปนา พอ หน่วยแห้งมันมาละ ยายติ๋วจะมาเฮ็ดใส่กระถาง เราจะปลูกในกระถางลองมั่ง ผักกระถิน
กินเสร็จแล้วค่ะ กินเสร็จแล้วใส่รองเท้าเอาไปไว้ลูก
มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆ จ้ะ วันนี้แบ่งกับน้องผ้าผู้ละครึ่ง
มายังค่ะ
จ้ะ เก่งมากลูก
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าก่อนเดินออกไปข้างนอกนะ
แซ่บ บ่ได้กินเผ็ดก็ท้องสิยึง แล้วขอจัดก่อน คำโอโอ แซ่บ กล้วยหอมหวีนี่ มี16หน่วยจ้ะ85 บาทหวีนี่ หน่วยใหญ่ๆจ้ะเห็นบ่ ไซส์จัมโบ้ สนใจลองลงมากก็จะหวี50 60ฝนยังตกอยู่เลยจ้ะ กินข้าวเข้าเสียงฝนไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้ายายติ๋ว แซ่บ จักหน่อยลงหยิบขนม ไปทิม จากบ้านก่อนพี่น้องจ๋า โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด สดละเผ็ดเลย อุ่นข้าวเย็นเด้อ อุ่นข้าวเย็น นะ คำโอะ จ้ะ หอน ได้กินตำบักหุ่งอยู่ท้องด้วย ยายอยากกินต่ออยู่ คลิปสิยาว ยายขอจบคลิปค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้ยายติ๋วจ้า บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนกันค่ะ